การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสองพี่น้อง ชื่อจอฮนและจิมพวกเขาไม่เคยทิ้งกัน และมักจะอยู่ด้วยกันที่สวนหลังบ้าน วิ่งเล่นและเต้นรำขณะเล่นกับเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นที่โรงเรียน เมื่อโตขึ้นความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยังคงแน่นแฟ้น พวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์และสิ่งนี้ เมล็ดพันธุ์ที่มีอยู่ในสต็อกจิมไม่ชอบทอมอย่างมากพ่อค้าเมล็ดพันธุ์ฤดูร้อนเพราะผลกำไรที่ได้จากเขานั้นต่ำ ทอมเถียงเสมอว่าทอมเหนือกว่า เนื่องจากรูปลักษณ์ของผลไม้ โดยไม่สนใจเรื่องผลกำไร ไม่นานสิ่งนี้ก็นำไปสู่การแยกทางของจอฮนและจิม แต่ในไม่ช้า พวกเขาจากไปเพื่อค้นหาเพื่อนที่มีความคิดเห็นตรงกัน การเดินทางครั้งนี้ก็ไร้ผลสำหรับทั้งสองคน และพวกเขาก็ได้พบกันเพื่อแก้ไขความขัดแย้ง พวกเขาพบฟอสซิลและรายงานให้เพื่อนผู้ที่ชื่นชอบไดโนเสาร์ฟัง ซึ่งพวกเขาได้ติดตามสายพันธุ์ที่มันเป็นเจ้าของ พวกเขายังพบโบราณวัตถุที่ดูเหมือนไข่ของบางสายพันธุ์สิ่งนี้ทำให้เชดเลสกี้โกรธผู้ซึ่งวางแผนที่จะนำโบราณวัตถุเหล่านี้ไปขายพวกมันเพื่อแลกกับเงินเชกเกินจำนวนมหาศาล
และ
ดังนั้นเขาจึงวางแผนและวางอุบาย เขาตัดสินใจที่จะกำจัดพวกโนมจอมซนเหล่านี้ และเขาจะเอามันไปอย่างลับต่อ จากนั้นก็โยนความผิดให้พวกเขาโดยโกหกว่าพวกเขาหนีไปพร้อมพร้อมกับเอาของทั้งหมดไปด้วย สองพี่น้องและกลุ่มเพื่อนผู้รักไดโนเสาร์ของพวกเขาที่สุดก็ได้ติดตามว่าฟอสซิลนั้นเป็นของสายพันธุ์ใด
ใน
พวกเขาพบรอยเท้าและต้นไม้ที่กำลังออกดอก ดูนั่นสิ แมรี่อุทานขึ้น ราวกับว่าเธอเห็นผี ทุกคนหันมามองด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าอะไรที่ทำให้ตกใจเช่นนั้น และมันก็อยู่ที่นั่นอย่างสง่างาม ดอกไม้กระดูกขนาดยักษ์มันเป็นสีทองเป็นประกายและส่องแสง ทั้งกลุ่มพยายามจะเด็ดมันออกจากต้นไม้ แต่มันหนักเกินไปอย่างไรก็ตามยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง จิมหายตัวไป แต่ระหว่างที่พวกเขากำลังตื่นตระหนก เชเลตอนได้นำเขาไปยังภูเขาไฟ เป็นสถานที่ที่สวยงามใช่ไหมล่ะ เชดเลสกี้พูดด้วยน้ำเสียงประชดประชันและเงียบขึ้น ใช่เป็นภาพที่งดงามจริงๆ จิมตอบ เชดเลสกี้กำลังจะโยนจิมลงไปในภูเขาไฟ ก่อนที่ ปัง จอหนเข้าชนเขาล้มลงกับพื้นความโกรธของเขามหาศาลแกจะทำร้ายพี่ชายฉันไม่ได้ เขาตะโกนพร้อมพร้อมกับชกต่อยไปที่เขาไม่ยั้ง จอหนยกชาฟนอบสกี้ขึ้น และโยนเขาลงไปในภูเขาไฟ เขาทำได้แล้วสเวตเลสกี้หายไปแล้ว ภูเขาไฟได้หลอมละลายเขา เมื่อไม่มีสเวตเลสกี้ตอนนี้พวกเขาสามารถขายกระดูกได้แล้ว และราคาเสนอสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเชคเกิน พวกเขาร่ำรวย และไม่มีใครมาทำลายชีวิตของพวกเขาอีกต่อไปเรื่องราวของจอฮนและจิมได้มาถึงจุดจบที่น่าประทับใจ แต่ส่วนไหนของการเดินทางของพวกเขาที่ประทับใจคุณมากที่สุด แสดงความคิดเห็นด้านล่างและบอกให้เรารู้ด้วยนะชอ